สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินขนมจีนน้ำยาปลาทูแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เต็มจานเอเล่เลย กินหมดบ่น้อนี่เนาะคือมาหลายคักหลายแน่แท้ หมดบ่หมดก็กินให้หมดเนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บของนัว อืม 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 แซ่บหลายนัวหลาย อืม ข้าแต่ยำเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คุยกันเลย ย่านแต่บ่ได้ยำ ย่านบ่ได้ยำนะ เพิ่นแซ่บเพิ่นหลายเพิ่นก็บ่ปากเด้เพิ่นนึกอึ้งตึงอยู่ <laughs> โอ้ย อืม อืม เลยย้อนน้ำปลาร้าใส่ โอ้ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยเอาให้หมดถ้วยนี่ละโอ้ยพุงกลางแล้วเนาะ ของมักของแซ่บกินได้บ่เบื่อ อืม อืม คักหลาย มือหนึ่งก็ จับกล่องมือหนึ่งมันก็นำ ย่านบ่ได้กิน อืม อืม แซ่บคักแซ่บแน่เลยพี่น้องเอ้ย มีหมู่กินหลายๆคนคือสิคักเนาะ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย